เฮ้ยทุกคนผมเป็นปลานีโม่ทุกคน ไม่ใช่เว้ยทุกคนในวันนี้ครับทุกคนเอ้ยคนผมต้องไปร่างปลานีโม่ก่อนเดี๋ยวพวกนั้นมันจะเห็นนะครับอ่าทุกคน ก็คือวันนี้ผมไม่ได้มาแปลงร่างเป็นปลานีโม่หรอกครับทุกคนก็คือผมอาจจะต้องพรางตัวก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนของผมนู่นมันจะเห็นผมเว้ยทุกคนเห็นปะมันกำลังสร้างบ้านกันอยู่ว่าแต่ทำไมมีตองสองคนโอ้ยทุกคนมันเป็นเรื่องที่แปลกมากอ่าในวันนี้ก็ทุกคนผมก็จะมาแกล้งเพื่อนๆนะทุกคนด้วยการแปลงร่างเป็นตัวละครที่มีชื่อว่า ปลาปีศาจจาก zoonomaly ทุกคนนะทุกคนครับผมก็ไม่รู้มันเป็นปลาอะไรเหมือนกันครับทุกคนถ้าทุกคนรู้ก็ช่วยคอมเมนต์กันมาหน่อยนะทุกคนก็จะปลานี่มันก็มาจากเอ่อสวนสัตว์สยองขวัญ zoonomaly นะครับผมนะซึ่ง map ในวันนี้ทุกคนเป็น map แบบเหมือนบึงหนองน้ำทุกคน get ไหมบึงหนองน้ำเว้ยผมเลยรู้สึกว่ามันเหมาะแก่การแกล้งมากๆทุกคนนะอ่าส่วนคำถามประจำคลิปนี้ทุกคนคำถามประจำคลิปนี้มีคำถามว่ารองเท้าอะไรเอ่ยหายาก อ่าใครที่รู้ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับผมโอเคทุกคนนะใครที่ชอบคลิปแบบนี้ทุกคนนะแล้วอยากให้ผมช่วยหรือแกล้งใครเป็นตัวอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับผมนะทุกคนถ้าพอสำหรับคลิปแกล้งคลิปนี้แล้วก็ผมขอไลค์คนละหนึ่งไลค์แล้วไปดูคลิปกันเลยนะครับผม let's go ว้าวว้าวว้าว
เอ้ยเพื่อนเพื่อนทำอะไรกันข้างบนน่ะเมื่อกี้ต้องไปเล่นน้ำมา
ว่าไงตอง ทำสะพานไง
ต้องเพิ่งขึ้นมาจากเล่นน้ำนี่เอ้ยเฮ้ย
ฉันไม่ชัวร์เลยตอง
โอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวตกไอ้กล้อง
อือ
อย่าอย่าอย่า
นี่แน่นี่แน่นี่แน่เฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
อย่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 ตองตกเอ้ยเดี๋ยวนะก็ตองแบบ
โอ้พวกนายเล่นอะไรกันเนี่ยโตกันแล้วนะ
ตองไม่ตก ตองไม่ได้ทำอย่าบอกว่าตองทำเราแล้วดูตองตองเก็บชุดไว้ตองจะได้ไม่ตก
เมื่อวานแบบว่าไม่ได้มาเล่นเกมนะเพื่อน
ใช่เมื่อวานไม่ได้มาเล่นเกมเพราะว่าแบบเพื่อนหนีไปมีสาวกันหรือเปล่า
คืออะไรคืออะไร
กล้องไงดีกล้องหนีไม่มีสาวเพื่อนได้ข่าวว่านายติดสาวนี่
เอ้ยเพื่อนแล้วบ้านนี้ทางออกอยู่ไหนอะหรือว่าเราต้องแบบ
มันยังไม่เสร็จ
เรามีเรามีบันไดไงตองเพื่อนมันไม่ใช่บ้านมันคือเอ่อสะพานเว้ยแบบเชื่อมระหว่างสองต้นไม้อะไรเงี้ย
เลาะขอบไป อ๋อ แล้วเราเราไปตรงไหนต่อ
คือแบบ คือบรรยากาศโคตรดีเอ้าก็บรรก็ก็บรรยากาศมันดีเพื่อนเนี่ยดูรอบๆเป็นป่าแล้วก็แบบ
แล้วทำเพื่ออะไรอะพอร์ต เออถามแค่นั้นเลย
อืม
นั่งห้อยเท้าตรงนี้ได้ไงแบบชิลอ่ะ
ในในห้อยนี้
นะห้อย
ห้อยเลย
ให้ดิไหนให้ดิให้ดิ
ห้อยอุ้ยเดี๋ยวตกนะตองกลัวความสูงนะไม่เอาดิไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไอ้กล้องอยากเล่นน้ำอีกเปล่า
ไม่เล่นแล้วไปที่อื่นดีกว่าเดี๋ยวค่อยกลับมา
อื มไปด้วยไปด้วย
เอ้ยกล้องระวังเพื่อนระวังเพื่อนมีปลาไหลปลาไหล
ไอ้กล้องปลาไหล
ตัว
เพื่อน
ปลาไหลไฟฟ้า
อะไรอ่ะ
ปลาไหล
ปะน่ะ เอ้
ปลาไหลปลาไหล
ย ปลาไหลไฟฟ้าเปล่า
ปลาไหลปลา
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้กล้อง
ไหล
เฮ้ย
ไอ้กล้อง
มาทุกคนถ้าอยาก
มันคือปลาไหลเพื่อน
โดนกัด
ปลาไหลอะปลาไหล
ปลาไหลอะแล้วปลาอะไรอะแล้วปลา
ป่าเลย
ก็ปลาละแล้วมันปลาไหลอะก็ปลาไหลไง
อะไรอะ ปลาไหลอะก็ปลาไหล
เฮ้ยแล้วมึง
เอ้ยเอ้
เล่นอะไรเนี่ยเอ้ย
โอ้ย
ยเอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้
เอ้ย อุ้ยแต่ว่ามัน
มันทำอะไรเนี่ยไอ้ปลาไหล
อุ้ยเหมือนจะเป็นเอ้ยมันเป็นปลาไหลไฟฟ้าทุก
เฮ้ย
เอ้า
คนเฮ้ย
ไอ้กล้องไปในน้ำไม่โดนไฟ
ดีนะเมื่อกี้ผมลงไป ดีผมผมออกจากสะพานก่อนนะเพื่อนผมผมขึ้นบกก่อนนะ
ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวก็โดนช็อตเอา
เอ๊บเอ๊บ
ลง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 ทุกคนอุ้ย
เดี๋ยวมันมารีบไปอยู
เฮ้ยระวัง
เอ๊บ
่
โดนช็อตนะทุกคนโอ้ปลาไหลปลาไหลโอ้
เอ้าไอ้กล้อง
ทำอะไรอ่ะ
มาปิดอีก
แล้วรอดแล้ว
แค่ไม้แค่เนี้ยนะรอด
เออ
เดี๋ยวค่อยกลับมาเดี๋ยวค่อยกลับมา
โอเคไปไหนอะเพื่อน
ก็อยู่แถวนี้อะฟอร์ด
เอ้ยปลาไหลวะเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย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 ทุกคนอุ้ยมันมีสายฟ้าด้วยทุกคนเฮ้ยปลาไหลอ้าว
มันมันมันไอ้อ้าวโอ้ยระวัง ระวังระวัง ต้องไปอยู่บน
จะตายแล้ว
เอ้ย
ต้นไม้มันจะได้ปลาไม่ถึง
หลบดิเองพวกเองก็หลบดิ
เฮ้ยไม่เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันทำเรือสัตว์อะไรตายมันฆ่าอะไรหนู
โอ้โห เฮ้ยกล้อง
ฟีเวอร์ไปตัวหนึ่งทุกคน <laughs>
เฮ้ยเพื่อนไปดูนี่มันฆ่าตายอ่ะ
เฮ้ย กล้องกล้องกล้องผมว่าจับปลาไหลตัวนี้มาต้มยำเลยปะทุกคน
เดี๋ยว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 
เออมันไม่ได้แล้วเดี๋ยวคือมัน
เพื่อนมันต้อง
สายฟ้าแล้วเหรอเนี่ย
ปลาไหลชุบน้ำมันไว้เพื่อน
มันจะแค่ไหนสักเชียวตองมัน
เอางี้มันมันมันยังอยู่ไหนแล้วไอ้บ้าไหน
มันอยู่ในน้ำมาดิก็ลงไปดูดิ
ไม่ไม่รู้เหมือนกันน่ะ ไอ้กล้องตกดิเออไอ้กล้องตกดิ
เฮ้ยเออเออเฮ้ยผมไป
เอ้ย ไอ้กล้อง
อ่า
ผมตกน้ำหนูก็ตายห่าแล้ว
ขึ้นมาใหม่ขึ้นมาใหม่
เออตกตกเอ้ยต้องต้องไปตกบนสะพานไว้เพื่อนผมว่ามันน่าจะโอเคและสูงด้วยเอ
นี่มันน้ำตื้นนี่หว่า
เออ
อ
เฮ้ยตะโกนมันมาดิเพื่อนรอด้วยดิไปด้วย
ไม่มาตองไม่มาเชื่อใจเราเชื่อใจ้เรา
โอ ยรู้สึกเหมือนจะ
เอางี้พวกนาย
อืมเชื่อใจเรา
โดนปลาไหลกัด
เอ้ยพอร์ตนั้นน่ะอ้วน
แต่เราเชื่อใจเรา เอ้ยไม่อ้วน
โอ้ยมืดมืดแล้วไอ้ฝนหน้าเป็นไร
ขึ้นละขึ้นมาละ
ไม่ไม่ไม่มีอะไรหรอก
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
ฟ้าผ่า
ไฟฟ้าไปไหนฟ้าไปไหน
ฟ้าผ่า
ฟ้าผ่าได้ไงฝนมันไม่ตก
แต่ไม่ไม่เป็นไรไฟไฟไม่ติดไฟไม่ติดเอาเอาฟ้าฟ้าผ่าแล้วมันตก
เพราะเพราะว่า เออฝนตก โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเทียนเดี๋ยวธูปดับเทียนดับ
กลัว
อย่างนี้ไม่ดีนะกล้องกล้องกล้องตกปลาไหลดิกล้อง
ตกปลากลางฝนเลยเหรอ
ตกอยู่นี่ไม่เห็นเหรอ
ปลาไหลไม่ตกแต่เ
พวกนายไปหลบกันในร่ม
โอ้
ดี๋ยวนะนายเห็น
ก่อนก็ได้นะ
ยนั่นปลาอะไรอ่ะ
อะไรมืดๆ ไกลๆว่าตัวใหญ่ๆอ่ะ
โอ้
เฮ้ยตัวอะไรวะ
ยทำไมมันเชียปลาไหลมันปลา มัน
ปลาอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
มันปลาอะไรเนี่ย
อุ้ยปากโคตรกว้างเลยกล้องเฮ้ยทุก
ตัวอะไรวะ
โอ้ยมันจะ
คนอย่าอย่าลงน้ำไปนะทุกคน
เออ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 ปลาพีเลยอย่าเข้ามาใกล้
เชี่ยน่ากลัวมากดูตัวดิตัวโคตรใหญ่เลย
ไอ้
มันเข้ามาที่พวกเราเราต้องรีบไปอยู่บนต้นไม้อยู่ที่สูงสูงมันจะได้
เฮ้ยมัน
ไม่ไม่ปลาปลาขึ้นมาบกไม่ได้ปลาขึ้นมาบกไม่ได้เฮ้ยไม่
มาไม่ถึง เออ
เอ้ย
ต้องกลัวหรอก
มันอาจจะแบบเป็นปลากระโดดสูงก็ได้
ทุกคนตามตาม ตามเอ้ยกล้องกล้องตกดิตกดิเกี่ยวเกี่ยวเบ็ดอ่ะ
ตกอยู่เนี่ย
ไอ้กล้องเดี๋ยวก็โดนลาก
มันหายไปไหนแล้ววะ
เดี๋ยวโดนปลาตัวใหญ่ลากลงน้ำทำไงเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอก
มันหายไปแล้วอะ
มันไปไหนเลยเนี่ยโอ้ฟ้าก็ร้องไม่หยุดเลยเฮ้ยฟ้าผ่า
โอ้ย ไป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 ตรงนู้นเร็ว
โอ้ย
ไปดีกว่าก็บอก
เข้ามาในนี้เข้ามาในนี้เดี๋ยวฟ้าผ่า
ลงไป
แล้วเขาไม่ให้อยู่ใต้ต้นไม้ถ้าฝนตก
ฟ้า เอ้ยไม่เป็นไรหรอกตอนนี้ดีกว่ายืนกลางฝนนะพี่ตอง
เออไม่เป็นไร
เออเออหิวจังเลยตอนนี้
ผมมีอาหารให้พวกนายกินอยู่แล้วผมเตรียมพร้อมตลอด
เฮ้ย
เงียบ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 ทุกคนเงียบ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 มันน่าจะยังไม่เห็น
ไหนเราแย่งไปหมดเลย
ไหน ไหนปลาอะไรวะไม่มีบ้าเหรอปลาอะไร
เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนเห็นปลาเอ้ยไหลขึ้นโอ้ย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 
เฮ้ย เข้ามาก่อนดีปลอดภัยฟ้ามันผ่า
บ้าเอ้ย
โอ
เพื่อนในพวกนี้อยู่แล้วกันทุกคน
้
ผมผมจะบอกอะไรให้นะผมอะ
ฮะ
ว่า
ไหนวะเมื่อกี้มันมันมีด้วยเหรอวะปลา
โอ้มีดิเพื่อนไหนไม่เห็นได้ไงอะเมื่อกี้อะ
มันขึ้นมาบนนี้เลยอะโอ้มัน
ผมผมจะบอกอะไรให้นะผมอะผมมีเรือนะผมเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
จริงเหรอไอ้ก้องไปเลยไอ้ก้อง
เฮ้ย เฮ้ยขึ้นแล้วมันบอกไม่ได้เฮ้ย
ไอ้ก้อง
เฮ้ยไอ้กล้องโดน
ตัวไอ้ก้องเป็นอะไร
เฮ้ย
ปลาตอดแล้วกล้องเฮ้ย
ไม่รู้
อ่า
เออ
บอกแล้วว่าอย่าลงน้ำเพื่อนโดนปลาตอดเอ้ย
ตาย เอ้ยปอนอ้าย
ไปนะอุ้ยขึ้นขึ้นไปก่อน
อ้ายก็จมน้ำเพื่อน
ตองตองตองขึ้นขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น
ขึ้นมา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 
ไม่ได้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 
ไอ้บอก ไอ้บอก
ข้างหลัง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 ต้อง
อ้าวตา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 ต้องอยู่ในน้ำ
โอ้ยมันเร็วมากเลยตองขึ้นมาขึ้นมา
ทำไงดีวะ
เฮ้ยปลาบ้านี่
เพื่อนถ้าเป็นอย่างนี้เราก็ลงไปข้างล่างไม่ได้นะเว้ย
โอ้แต่ว่าตอง
ฮะ
ฟังเรานะเดี๋ยวเราจะปกป้องตองเองเข้าใจปะ
เออ เป็นอะไรอีกเนี่ยเออทำหน้าอะไรไอ้บอไปอยู่นั่นเหรอ
อะไรเนี่ยแค่แก
ไอ้ปอดโดนแดก เอ้า
อ้าวทุกคนอย่าโอ้ยปวดปวดรอดมาได้
เฮ้ยแค่โอ้ย
ฟัง
แบบ
ปลาอย่าเข้ามานะ
ฟัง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 กูมีเรือเดี๋ยวขับเรือหนีไม่ต้องกลัว
เออเออ
โอ้ยแค่แกล้งตองนิดหน่อยเองนะผลักกันทำไมเนี่ยโอ้ยไม่ได้แล้วทุกคนมันมันระเบิดเอ้ยมันมันยิง อะไรมาจาก
เออ
ไป
ปากไม่ได้
ไอ้
เลย
โอ๊ย
ปลา
ไม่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 
อ้า
ไปแล้วบ๊าย
ไม่ไม่ไม่
ปลาปลาไอ้ปลา
บายเด้อ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อ้า กระโดดลงน้ำกระโดดลงน้ำ
เฮ้ยกูทิ้งเรือไว้อันหนึ่งแล้วอะไม่เก็บมาเหรอ
เอ้ยทิ้งไว้แล้วมันยิงใส่เราเนี่ยก้องช่วยด้วยก้อง
เฮ้ยเราเราขึ้นไปไม่ได้แล้ว
ไม่นะไอ้ปลายักษ์
โอ้โอ้มันจะตาย
มันปลา
อ่า
ไอ้กล้องมันก็
เอ้ย
เฮ้ยชิบหายแล้วเรือกูโดนมันคาบไปแดกแล้ววะ
โดน นั่นน่ะดิ
เออ เราทุกคนจะไปยังไงดีเนี่ยเราติดตรงนี้แล้วอ่ะ
เอางี้เอางี้เอางี้เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมล่อให้เดี๋ยวผมฟังฟังฟังไอ้ฟอร์ดฟอร์ดฟอร์ดฟังฟอร์ด
ทุกคน มันมัน อ่าโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวจะล่อมันให้ผมมีขนมปังดูนะผมจะล่อ
เออเออ
โอเค
ปลามานะนี่ผมมีขนมปัง
เฮ้ย
อย่านะไอ้ปลาเอ้ยมันให้เรือ
เฮ้ย มันมันล่อเราหรือเปล่าอะตอง
มันล่อหรือเปล่าเออนั่น
ไอ้ปลาโง่มากินขนมปังเร็วไอ้ปลาโง่
ปลา
ปลามันก็ต้องกินเหยื่อด้วย
ไหนวะ
นี่นี่นี่
เอ้ยเอ้ยมันกินด้วยเอ้ย
เฮ้ยไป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 ตองไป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 เอ้ย
มันไม่ มันกินไอ้กล้องไปแล้วฟอน
ไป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  เอ้ยไปได้ทุกคนเอ้ยแต่ตองเรามีเรือตองตองตองเรามีเรือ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 
ฟอ น โอ้โอ้โอ้เอ้ยต้องรีบไปเฮ้ยมันมามันมาเฮ้ยต้องกำลังขึ้นอย่านะไอ้ปลา
ไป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  ไปตองขึ้นมา ตองขึ้นมาขึ้นมาไป
ไอ้ ไอ้ปลา
ไปมากินเรือไปแล้ว
ไปแล้ว
เฮ้ยแล้วแล้วแล้วกูอยู่ตรงนี้คนเดียวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูให้อาหารเผื่อมันจะเป็นมิตรเออ
ตรงไหน
คือคือฝนก็ตกไอ้กล้องกำลัง
เอากินเปล่า
เฮ้ยแต่
เจรจากับปลาอยู่นะ
แต่ตอง
ปลาไอ้กล้องกล้องกล้อง
เนี่ย เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยไอ้กล้อง
เฮ้ย
เฮ้ยโดนมันผลักเฮ้ย
โดนโดน โอ้โอ้
ตอง
เออเอ้ยปลาอย่ามานะ
เฮ้ยอย่าเข้ามา
ไอ้
เฮ้ยกล้องไม่นะเพื่อน
ไอ้กล้องหลบกล้องหลบกล้องจุก
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
หลบหลบหลบแบบดิจิตอล
เฮ้ยแต่ตองผมว่าผมมีเรืออีกลำนะ
เอ๊ะ
เออไหนเราต้องรีบไปจากที่นี่กันเถอะเออแล้วมันจะขี่ยังไงเนี่ยมันจะขี่ยังไงตีไปเลย
นี่ไง ขึ้นได้ไหมอะ เฮ้ยดูหน้ามันสิทุกคนดูหน้ามันสิ
โอ้โอ้เอ้ยอย่า นะ
เฮ้ยมันพุ่งมาหาเราแล้วไปไป ไป
โอ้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 เอ้ยปลา
ตัวใหญ่ขึ้นนะ
น่ากลัวจัง
มันใหญ่ขึ้นปะตองเฮ้ย
ใช่ ปากมันกว้างกว่าเดิมด้วย
ไอ้กล้องไปไหนแล้วเนี่ยเรารีบไปจากที่นี่กันเถอะ
ผมดำน้ำผมดำน้ำอยู่มันไม่เห็นผมเฮ้ย
ผมว่าเราต้องขึ้นฝั่งแล้วหนีได้แล้วตอนนี้เราเราอยู่ไม่ได้
โอ้ ยมีขนมปังตรงนี้ด้วยต้องต้องรีบกิน
ไปไปไปเอ้ยเอ้ย
เรารีบหาของกิน
ยิงไฟมาขึ้นบกมาสิจะโดดลงน้ำทำไมอ่ะเอ้ย
เอาไฟมันไหม้ละฟอร์ด
โอ้ยปลาปลามันไม่เห็นเราปลามัน
โอ้ยยอมโดนไฟไหม้ดีกว่าเว้ยเพื่อนจังหวะนี้อยู่ไม่ได้แล้ว
เอาไปไหนแล้วอะ
เอ้ยต้องอยู่ตรงนี้ไงเพื่อน
เฮ้ย
ไปไปไปจากตรงนี้ไหม
เฮ้ย
เราเราไปยังไงเนี่ย
ตองตองตองขึ้นมาตองตองตองผมได้เรือ
ไปไปไปด้วย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาตองขึ้นมาทีนี้
let's
เฮ้ยระวัง
มันก็ทำอะไรเราไม่ได้แล้วทุกคนเราขึ้นมาบนเรือได้แล้ว
go เฮ้ยปลาก็แบบลั่นไม่หยุด
ไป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  เอ้ยเรือเรือเรือเก็บเรือก่อนเรือเรือไป
ไอ้ไอ้ปลาปลาตัวเล็กตัวเล็ก
เอาไอ้ฟอร์ดโดนปลา
มันตัว
ก็กัด
กินไปแล้ว
เล็กเหรอ
ไป
ไอ้ฟอร์ดมาเร็วอยู่นี่เนี่ย
เอ้ยไปไงมันมีปลาตัวเล็กอ่ะ
เอางี้เอางี้เราตรงนั้นเราตรงนั้นเดี๋ยวผมจะขับเรือไปปุ๊บแล้วก็รีบลงมาแล้วก็
ตบตบมัน
ได้เลยเพื่อน
นั่นเลยแต่ว่าฟอร์ดต้องกระโดดลงมานะแล้วก็รีบขึ้นมาเลยนะ
ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะรอตรงนี้นะ
ได้เอ้ยทุกคนระวังข้างหลังข้างหลังเพื่อนข้างหลัง
ไอ้โง่ไข่เนี่ยไอ้ฟอร์ดลงมาฟอร์ดฟอร์ดลงมา
ปลาตัวเล็กเลย
ลงมาลงมาลงมาขึ้นมาขึ้นมา
แล้วแล้ว
ขึ้นแล้วเว้ย
ปลามันอยู่บนเรือบกได้ยังไงเนี่ย
เอ้ยมันเอ้ยกล้องมันมาแล้วอ้า
ไหนว่าปลาไปไหนแล้ววะ
เฮ้ยมันมันกัดเรือเพื่อน
ไอ้เพื่อน
แม่งตายคู่เลยว่ะ
โอ้เออเออมันตายเพื่อนเราตาย
โอ้ยมันมัน เรือมัน
คนทุกคนใจเย็นใจเย็นเออเราต้องหาวิธีนะว่าปลาปลามันกลัวอะไรวะใครคิดอะไรได้บ้างดีได้บ้าง
อะ ปลาเหรอเมื่อกี้มันขึ้นมาข้างบนได้ด้วยอ่ะ
ปลากลัว
มัน
ผมว่ามันกลัวไฟเว้ยผมว่ามันกลัวไฟเพราะตัวมันแห้งแล้วมันอยู่ไม่ได้ไง
ปลากลัวอะไรวะ น้องว่ามัน
แล้ว มันกลัวไฟแล้วมันอยู่แต่ว่าถ้ามันอยู่ในน้ำเราจะทำไงอะเพื่อนเอ้ย
เราก็ออกจากที่นี่ไงเพื่อนเอ้ยเอ้ยแต่ว่าฝนตกอะมันขึ้นบนบกได้อยู่ดีว่ะไฟก็จุด
มัน ตอก
ไอปลาเล็กมาอีก
ไม่ติดอะ
อ้ายมันมามันมา
แล้ว
เฮ้ยไอ้กล้อง
ตอยปลานั้นมันกลัวปลาเก๋าแน่เลยแล้วนี่มีศพอะไรอยู่ที่ตองเนี่ย
กล้องเพื่อนผมเก็บเรือจากกล้องเมื่อกี้ได้ไป
ไอ้กล้อง
ไปเร็ว
ไปเร็วไปไป
เอาแล้วตองอ่ะ
ทิ้งตองแล้วจังหวะนี้
เพื่อนทิ้งตองไว้
รีบรีบมารีบมารีบมาผมคิดแผนอะไรดีๆออกแล้ว
ไปอยู่เนี่ย
คิดว่า
ไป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 
ไปแล้วไม่รู้ว่าทิ้งตองแล้ว
เออต้องไปแล้วเหมือนกัน
เอ้ย ไหนกล้องคิดแผนอะไรนะ
แล้วนี่มันศพอะไรอ่ะนี่มันมีศพอยู่ที่ตองอันนี้หนึ่งอันแล้วก็อันนี้สองอันเนี่ยเพื่อน
ไหนเอ้ย เอ้ยเฮ้ยส่งมาอย่างไหนอะ
เฮ้ยเราไม่ใช่ฆาตกร
นั่น
มันมาได้ยังไงมันอยู่ที่ตัวตองเออเพื่อน
ทำไงดีอะทำไงดีอะ
แล้วก็เอาเรือไปด้วย
เออเออทำไมดีทำไมดีเออ
อ๋อต้องรู้แหละต้องรู้แหละไอ้ศพนี้น่าจะแบบนั่งเรือมาแล้วโดนปลากัดเพราะว่าเรือล่มมีเรือหนึ่งอันแล้วก็มีศพสองศพเรือ
เออเออ
มันอยู่ไหนแล้ววะ
ล่มไอ้ปลานั้นมันกัดตายโอ้ยกล้องมีปืนเนี่ยปืนมาจากไหนเนี่ย
เออมันน่าจะไปเอ้ยกล้องโอ้โหปืนมา
นายพก
อ๋อแป๊บนึง
ยิงปลาเลยเหรอ
ปืนอะ
ไอตองมากับผมตองไอปอด
ไป
โอ้แล้ว
ร้อนนี่ก่อนปอดดูดูให้ผมด้วยถ้าเจอปลาบอกผมด้วย
ได้เลยเพื่อน
ไปเลยกล้อง
เดี๋ยวผมช่วยดูให้
อ๋ออยู่ด้านหลังอยู่ด้านหลังเฮ้ยมันหาย
มัน มันดำน้ำไปแล้วมองไม่เห็นแล้วอ่ะมันหายไปไหนแล้วอะปลาเดี๋ยวผมช่วยดูให้เดี๋ยวผมช่วยดูให้
เราเราเราต้องรีบขึ้นบกก่อนเถอะ
ไอตองไอตองฟัง
อืม
เออ
ผมนะ
ว่าไง
อ่ะเดี๋ยวนายเดี๋ยวแกตกปลานะนี่นี่แกไปอยู่นี่เฮ้ยปลาตัวเล็กไอตองระวัง
อ้าปลาอยู่ในเรือเอ้ยปลาขับเรือเอ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเรือผมไอ้ยขับเรือไปแล้ว
เฮ้ยจู่ๆเรือมันก็พายไปเองเหรอ เฮ้ยปลามันตัวเล็กนิดเดียวทุกคนเฮ้ยกล้องจัดการมันสิ
อะไรก็ไม่รู้ ต่อบล็อกข้ามฝั่ง
ยิงอยู่เนี่ย
ไอ้ปลาตายปะเนี่ยเพื่อนต้องต่อบล็อกให้เพื่อนข้ามฝั่ง
ไปหรอวะ เฮ้ยเฮ้ยอ้า
อ้ายกล้องอยู่ในปากมันเฮ
เฮ้ย มันกินกล้องเข้าไปแล้วมันกินกล้องเข้าไป้
ยไอ้กล้อง
เออ
ไอ้ปลาบ้า
เฮ้ย
ช่วยแค่น้ำหน่อยว่า อีพี
เฮ้ยมันหายไปไหนแล้ว
นี้ตายกันไปกี่ครั้งแล้ววะ
โอ้ยจู่ๆมันก็โผล่มาเนี่ยทำไงดีเนี่ยไอ้ปลาใหญ่เนี่ย
เราต้องจะตายแล้ว
เฮ้ยทุกคน
พอเออต้องต่อบล็อก
เราลองพิมพ์คุยกับเขาไหม
เฮ้ย
โอ้ปลาปลามันจะคุยได้เหรอเนี่ย
นายจะบ้าเหรอคุยกับปลานายคุยภาษาปลารู้เรื่องด้วยเหรอไอ้ปลาเองต้องการอะไร
ไอปลา
เผื่อมันจะฉลาด
เออนายบ้าจริงด้วยว่ะกล้อง
เอ้ยแต่แต่เขาบอกว่าปลาฉลาด
แต่ทำไมกล้องกินปลาแล้วกล้องไม่ฉลาดเลยอ่ะ
กล้องน่าจะแบบ
มันอยู่บนบกได้ไงวะไอปลาตัวเนี้ยผมไม่เข้าใจว่ะ
ไม่มันเพราะพอยนี้หรือเปล่าฝนตกอ่ะ
เออเออ เอ้ยมันคายหัวไอ้กล้องออกมา
เฮ้ยมันอยู่อะไรวะ เฮ้ยมาคายหัวผมออก
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้
มาเพื่อน
โอ้ยมันกินนายเข้าไปอ่ะ
ปลา ไอ้ปลายาเฮ้ยไอ้บ้าเดี๋ยวตี
เฮ้ย ตองระวังมันกัดนะตองเฮ้ย
มันไม่ได้กัดมันยิง
<laughs> ไอ้กล้องยิงตองเหรอ
ไม่ยิง
อ้าวไอ้กล้องเป็นคนยิงเหรอวะ
อ่ะ เช้าแล้วแปลว่า
What the fuck
อ๋อเดี๋ยวนะ
เอ้ยฝนก็หยุดแปลว่าทุกอย่างกลับ
แปลว่า
เฮ้ย
มาปกติเหมือนเดิม
ไม่น่า
เออไอ้ปลานั้นน่าจะไม่มาแล้วอะผมว่า
ข้างล่างมีศพ
ปลาอะไร
เออ
มันเหมือนปลาปลากระปังผสมปลากัดแหละเพื่อนหัวไอ้กล้องไงหัวที่โดนกินเอ้าฝนตกอีกแล้วอะไรครับเนี่ย
ฝนตก อยู่ในน้ำกัน
ไปแล้ว
ไปแล้วไม่อยู่แล้วไปตองไปไปไป
ผมไม่อยู่แล้วนะแม่น้ำเนี้ยไปแล้ว
แล้วก็ต่อบล็อกให้เพื่อนแล้วเออ
ไอ้ปลา
โอเคครับทุกคนก็ก็สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับทุกคนนะใครที่แกล้งใครเดี๋ยวช่วยครับตัวอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้ครับผมนะเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน
ข้ามฝั่ง ไป
see you again ครับผมบ๊ายบาย